พี่ไนท์
สวัสดีครับพบกับไนท์channel แล้วครับ วันนี้จะ พามายกยอหมายใหม่
เออไม้ใหม่อันนี้ไม้ไม้ประตูใหม่แต่ก็มาอยู่ในบ้านใหม่เนาะ
เมื่อกี้ของของยายทำ
บ้านใหม่สุกเกษม เออตะกี้ของยายทำเข้าเยอะ
ป่าตะเพียนหลุด
อ่ามาลุ้นน้องไนท์จ้ะ
อุ้ยนัก
นักไหม นี่อู้ก็ยังได้อยู่จ้ะนี่ นี่มันมันจ้ะสวัสดีค่ะแม่น้องไนท์ค่ะมื้อนี้กสิยกไปน้ำเป็นตากล้องไปน้ำนะจ้ะกสิมาเกือบครบทีมจ้ะนุ่นนะแป้วจะรุ่นนะแป้วจะรุ่นนะแป้วอยู่ไกลจะเห็นบ่น้อนะแป้วอุ้ยโดดดีแท้เลยอู้ ยายแป้วขาวลืมเลยปื๊ด เอาเลยตักเลยค่ะนะแป้วมันมัน อืมนี่ นู่นก็หนูยายทำก็ลืมค่ะ นู่นยายทำ อันนู้นแม่แจ้วค่ะแม่แจ้ว วันนี้มีเด็กมาด้วยวันนี้จะให้เด็กคนนี้นั่งทำปลา นี่น้องกล้วยค่ะน้องกล้วยหลานของแม่แจ้วค่ะ โอเคใช่ไหมโอเคอ่าโอเคอ่าหมันหมานตรงไหน <laughs> แม่ทำออกมาย่าย่ายมาสองมุมแล้วจะเมื่อกี้ไปคลองไผ่ปักหวาน ตะกี้ไปคลองไผ่ปักหวานมานุ่นได้อยู่โอเคแม่แจ้วเนาะ ลืมกันทุกคนโอเคค่ะหาได้เหมาะแล้วอ่ะ โอเค พี่ไนท์ได้ตะเพียนเลยนี่ได้ละ เออก็โอเคอยู่แต่แม่ก็ยังจะบ่ได้หยกแล้วนี่ยังเป็นตากล้องก่อนเดี๋ยวจะหยกไปพร้อมถ่ายงานไปพร้อม ทำปลาอีกเด้อนี่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวรุ่นน้องไนกันนะจ้าเดี๋ยวรุ่นน้าแป้วน้าแป้ว น้าแป้วจะลืมไหม
โดดโดดโดด
โดดโอ้โห นี่ไม่ธรรมดาฮันแน่ เย็บแป้วอยู่นี่แหละตะกี้ลงมานี่ไล่ตะเพิดขึ้นไปแล้ว ไม่มาอยู่ตำนี้ก็ได้เนี่ยยืนอยู่ตำนี้ก็ได้ อ่ะน้องไนฮะ อ่ะลูกโอ้ของแม่แจ้วโดดมักไม่ไหวเลยนู่นโอ้ แม่แจ้วก็เอาไม่ไหว นี่อ่าแต่ละคนค่ะ ม่วนเด้อจ้ะพี่น้องโดนแล้วบ่ได้มาเด้อค่ะนี่เด้อ นานมากเลยเนาะเราห่างหายจากการยกยอไปนานมากเลยเหมือนกันเนาะ โอ้ นี่ มื้อนี้ใส่เสื้อช่องเด้อจ้ะ มื้อนี้ใส่เสื้อช่อง อืม อ่าโอเคเนาะไม่เสียไม่เสียทีนะ มันมานกันทุกคนจ้า ไม่เกี่ยงหรอกหนูก็พยายามพาหาที่ให้ได้หนูจะบอกไปดูประตูใหม่กันก่อนเนาะ รอลุ้นยายแป้วลุ้นยายแป้ว ลุ้นยายแป้วก่อน อ่ายกเลยค่ะน้ำไหลไม่ต้องแช่นานค่ะนะแป้วพูด นี่ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง นี่เขาได้ทุกรอบค่ะ น้าทำล่ะคะน้าทำ
ทางเข้าปลาก็เยอะแม่ไปยกตรงนู้นดิ
ทางเข้าปลา เดี๋ยวสิแม่ยังถ่ายงานอยู่ นี่
เราจะทำทำไมก็ได้แค่
อืม นู่นตรงมูนนะทำตรงดินตรงดิน ตรงดินน่ะนะทำลองขยับไป นี่น้องไนท์ก็ไม่ธรรมดา ไม่มาเขาไม่เล่นเขาไม่เล่นเขาจอดนี่นี่เขาไม่เล่นแมคโครแล้วเขาตีเสร็จหมดแล้วน่ะ
น้ำมันหมด
จะไปมุมมุมเนี่ย นี่ น้องไนท์ลองขยับเอียงเอียงยอไปตรงมุมนั่นสักหน่อย ยกได้ทั่วเลยค่ะเอาเลยลุย หืม ปลาน้อยตัวตัวเออปลาน้อย ปลาน้อยแล้วนะ อืม หนูคนพาหนูก็อยากให้ได้ดีๆ เออเดี๋ยวหนูจะไปปักนั่นตรงนู้นละไปบัดนี้เฮาเดี๋ยวเฮา ไปเก็บของเจ้าของไปหาหยกของเจ้าของก็เด้อพี่น้องกลางย่อไว้แล้วนี่ถ่ายน้องไนละ อืม อ้าวได้อยู่เนี่ยพี่น้อง เนี่ยได้อยู่เด้เนี่ย อืมปลาสร้อยสวยวันนี้ เห็นบ่นอจ้ะ เริ่มเริ่มแล้วเด็กดื้อเริ่มจะโดนละเริ่มจะดักโดนละ อืม นู่นปลากระโดดบุ้มบุ้ม นี่ก็ยังหมานอยู่เด้อจ้าโดดดองแดงดองแดงอยู่ ก็ยังดีกว่าคลองเมื่อกี้อยู่ คลองตะกี้เขากับบ่ค่อยได้เด้ เอาอย่าลงไปอย่าลงไป ต้องยาวกว่านี้สักสองข้อว่ะ เออนี่ก็ยัง ฮะ ตะเพียนโดดน้องนายเป็นตะเพียนโดด เออมันเล่นอยู่นะเนี่ย ปลาสร้อยเด้อจ้า จะเป็นพวกปลาสร้อย จะเป็นตะปลาสร้อยปลานั่นแหละเด้อค่ะนี่ เนี่ย ดูแม่เจ้าเขาเหมือนจะโหนยอไม่ไหวแล้วอ่ะ ใช่ มันเข้าทุกรอบมันก็โอเค ดีกว่าเมื่อกี้อยู่นะ เพราะมันอาศัยว่ามันมีน้ำไหล ตรงนู้นเราต้องไปผ่านเสาเส้นนู้นไปสุดโค้งไปนู่นจะมีอีกสองประตู แต่ว่าประตูบนคือใช้การไม่ได้เลยเพราะว่าผักตบชวาแน่นเอียด แต่ข้างล่างอ่ะได้อยู่แต่ว่ามันมันก็จะน้ำเยอะอย่างนี้แหละวันนั้นไปเยอะ กด กล้องยุดนี่น่ะ โอ้ อีจกมายังไงเนี่ย ปลากระจกมาปลาขยง ทั้งปลากระจกทั้งปลาเอ้ยกล้อง โอ้ตายตาย ขี้ตมยืนบ่ถนัด อืม นั่นแหละปลาลูกนุ่นน่ะ
มาถึงบ้านกันแล้วครับ มาถึงบ้านค่ำมืด
ขายปลามานำทางเนาะ
อันนี้ซื้อปลา
ไปหาปลาสร้อยแต่อยากกินปลานิล พูดนะไปเพิ่นเบิ่ง อยู่เพิ่นไปเบิ่งไฟ ไปหาปลาสร้อยจะขายซื้อซื้อซื้อ เดี๋ยวก็ขายปลาสร้อยซื้อปลานิล อยากกินปลานิลทอด อึ๊บโอ้ย โอ้ยโอ้ตาตายล่ม มาจนมืดจนค่ำไปแต่เด็กแต่ดื่นมาจนมืดค่ำปลากะไปไปหมานอยู่จ้ะมื้อนี้กับหมานถือว่าหมานมื้อนี้ก็ขายมาตลอดทางเลยนะคะพี่น้อง มด ปลามดถัง ได้กันหลายสุกคนแต่ว่าบ่ได้สรุปคลิปให้เบิ่งเลยจ้ะ เพราะว่ามันยากเนาะขึ้นกันค่ำแล้ว ขึ้นกันค่ำแล้ว เหลือปลาไว้กินนิดหน่อยอันนั้นนะปลาช่อนนี่ซื้อเขามาเด้อจ้ะซื้อเขามาใส่เกลือเพราะเขาสูบซะ ปลา ที่เจ้าของยกเหลือซ้ำนี่อะไรจ้ะนี่ นี่ นี่ อันนี้ปลาเจ้าของหยกได้เหลือสำนี่เป็นปลากระดีเสียไว้ทอดใส่เกลือจ้ะ นอกนั้นหมด ขายหมดเลยมีแต่ซื้อปลาช่อนเพิ่นมาใส่เกลือเพราะว่าเขาเอ เขาสูบสระเนาะก็เลยซื้อปลาช่อนมา
ครับ
กับซื้อปลานี้ให้ทอดแรงนี่เออเทน้ำแข็งใส่ไว้มื้อนี้เฮ็ดบ่ทัน เพราะว่ามันมืดมันค่ำแล้ว ได้จ้ะ จะได้ฝากคลิปฝากช่องพี่น้องไว้แต่เพียงซ้ำนี่เนาะจ้ะกับพาหาอยู่หากินแบบชีวิตมันบ้าน วิธีชาวบ้านหาอยากหากินไปตามฤดูกาลช่วงนี้ก็คือ ยังบ่ได้มีหยังดอกพี่น้องช่วงนี้ก็ไปหาหาปลากับห่างๆจ้ะเพราะว่ามันมันไกล มันไกลแห้งเนาะเขาก็บ่ได้ไป เฮ้ยเมื่อยแล้วจ้ะก็สิฝากไว้เพียงสำนี้แล้วค่ะพ้อกันคลิปหน้าได้จ้ะอย่าลืมนะจ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องไนท์channel เนี่ยเด้อจ้ะพี่น้อง ลาพี่ลาน้องไว้เพียงสำนี้จ้า สวัสดีค่ะ สิไปทอดปลานิล